สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาดูการแช่ต้นมันค่ะ ก่อนที่เราจะได้ผลผลิตเยอะเราต้องดูในจุดนี้ด้วยนะคะ เห็นไหม มันขึ้น กี่ท่อนดีคะเนี่ยเห็นไหม ตอนเราปลูกถอนเมื่อปีที่แล้วเมื่อไม่กี่เดือนที่ไม่ถึงเดือนผ่านมาเนี่ย มันขึ้นเป็นคอนโดเลยค่ะนี่ค่ะ2 ไร่ได้18 ตันตกไปไร่ละ9 ตันค่ะ นี่ค่ะ อยากรู้ไหมคะ กดติดตามได้นะคะ อยากรู้ว่าทำยังไง ถึงจะได้ผลผลิตเยอะออกรากเยอะ รากก็ยาวด้วยเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย ไป inbox เลยค่ะ จะได้แนะนำค่ะ จะได้คุยกันเข้าใจมากกว่านี้ค่ะ เราจะได้มีมันหลายๆตันเหมือนเขาค่ะ ขอบคุณนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เกษตรผสมผสานนะคะเนี่ย